สวัสดีค่ะ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และดิฉันออนปริยางามสง่าค่ะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมกับไทยโพสต์ทำกิจกรรมโครงการแต้มขันปันน้องที่โรงเรียนบ้านหัวตาลแถว อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
โดยร่วมกันปรับปรุงระบบไฟในอาคาร ทาสีโรงเรียน มอบอุปกรณ์การเรียนให้กับนักเรียนค่ะ
นายวัฒนาแพกุล ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตหนึ่งภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี นำคณะผู้บริหารและพนักงาน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA เข้าร่วมโครงการแต้มขันปันน้อง ณ โรงเรียนบ้านหัวตาลแถว อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งเป็นกิจกรรมเชิงสังคมที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยมีหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และสื่อมวลชน ร่วมมือร่วมใจกัน เพื่อมอบสิ่งดีๆให้แก่โรงเรียนที่ขาดแคลนในถิ่นทุรกันดาร และเป็นโอกาสเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงาน โดยกิจกรรมในครั้งนี้ PEA ได้มีส่วนร่วมทั้งการทาสีโรงเรียน ตัดต้นไม้ ปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงาม ปรับปรุงระบบไฟฟ้าภายในอาคาร โดยการเปลี่ยนสายไฟและหลอดไฟใหม่ เพื่อเพิ่มความสว่างให้แก่ห้องเรียน รวมถึงติดตั้งวงจรกันไฟดูด และหลอดไฟ แอล อี ดี ติดตั้งเต้ารับแบบมีสายดิน ติดตั้งแท่งกลาว และท่อพร้อมกล่องพักสายนอกจากนี้ PEA ยังได้มอบอุปกรณ์การเรียน สิ่งของเครื่องใช้เพื่อส่งเสริม สนับสนุนและเปิดโอกาสทางการศึกษาให้แก่น้องๆเยาวชนอีกด้วย โครงการแต้มขันปันน้องนับว่าเป็นโครงการดีๆที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้เข้าไปมีส่วนร่วมเพื่อมุ่งช่วยเหลือสังคม โดยเฉพาะวงการศึกษาของไทย ควบคู่ไปกับการบริหารความมั่นคงด้านพลังงานให้กับประเทศ และเชื่อว่าจะมีโครงการดีๆแบบนี้ต่อไปอีกในอนาคตค่ะ
โครงการแต้มขันปันน้องนับว่าเป็นโครงการดีๆที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมุ่งช่วยเหลือสังคม โดยเฉพาะวงการศึกษาของไทย ควบคู่ไปกับการบริหารความมั่นคงด้านพลังงานให้กับประเทศ และเชื่อว่าจะมีโครงการดีๆแบบนี้ต่อไปอีกในอนาคตค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ดิฉันออนปริยางามสง่าขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ